มันขึ้นมาเท โผล่แล้วโผล่แล้ว
มีวงให้มีวงให้กับ วงสองวิ
ใส่ตรงกลางนะเทนมันยังไม่ฟิกอ่ะ อย่ารอตั้งวงรอนะ
เล่นเล่นไหนก็ได้นะ
เอ้ยรอรอเคลียร์ตัง
รับหลัง รับหลังก่อนก็ได้
ล่างจบล่าง
จบล่าง
เทนก่อนนะเทนครึ่งหลอด
มึงเอาอีกแล้วเหรอคู่กลางมึง <laughs> คู่กลางมันเอาอีกแล้วเหรอ
สรุปครึ่งหลอด
อากาศมันเจ็บ
จบล่าง จบล่างจบล่าง
ได้ได้
ล่างหรือบนวะดูไม่ทัน
ใช่ กัดมี
ล่างล่าง
เยอะ
ล่างล่างล่าง
ล่าง
ไอ้ระวังกลางนะแทงแอลพร้อมกันนะ ล็อกขารัว
เพนครึ่งหลอดแล้ว อยากรีกลับไปรีมานาจัง
รีบรีบเคลียร์มาก่อนนะวะ รีบเคลียร์แทงก่อน
ๆมันเอียงบน
เฮ้ยรอรอดูดิมันจะตาย
เยอะนะล่ะ
บนเคลียร์ได้บนเคลียร์ได้
บนระวังพี่บนระวังบนระวัง
ตายตาย
เอาเอานกนี่
เออบนเคลียร์ได้ไม่เป็น
เอาปูเอาปู
ไปเล่น
ทิมทิมก่อนทิมก่อนทิมก่อนทิม
ทิมก่อนได้นะไหม
ไม่ได้มาที่มัน
แทงพร้อมกัน
ไปปวนหน่อยไปปวนหน่อยไปปวนหน่อย
ตีตีนี่แบบจะสี่ละ
ดูให้อยู่มันยังไม่ตีมันยังไม่ตีแอลซ้ายพุ่งจุดเมย์ตัวนึง
ไปปวนไปปวน
เนี่ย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 
ซ้ายซ้าย
หยานพุ่งจุด
นี่เทนเทน
เอ้ยเทนเทนหมดแล้วเทนหมดแล้ว
เอ็นถ่ายแล้วเอ็นถ่ายแล้ว
แล้ว ไถ
เทนตาย
โอ้ยเฮียผมล้ำ
เอ้ยไปอยู่ไป
อืม
เออส่วนตี
อะไรเอามังกรก็ได้นะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีวงมีวง
เออส่วนตีแล้ว
กลับไปดีป่าวะกลับไปละ
มีพันเน็ตปะอ่ะ
มีมีมี
ตีทิ้งไว้ผมตีทิ้งไว้
สี่สี่นะเว้ย
เออฮะ
ได้เราออกก็ได้
มีวงให้
สกัดมีแข่งตัวเดียวนะใกล้สิ
พี่มาพี่มาย้ำมันได้นะพี่พี่พี่นนท์
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปแครี่ชิวอยู่ต่อ
นะ
ข้างบนชิวจัด
เอาเอาเอาโลมไปย้ำล่างโลโลเลยอะจนกว่าจะสกัดแบบไอเนี้ยจะเล่นไม่ได้อะ
มันเจ็บแล้วนะ
เดี๋ยวเรียกขึ้นบนเองบนโลมโลเมดขึ้น โลเมดขึ้นบน
ไหว
ทัน
พี่มี
ไหวไหว
ป่ะพี่เกือ
ได้มาร์ค
คนไม่มีอะไรไหวชิว
ยัดเมียนตรงอันติไหมพี่ยัดเลย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
บนบนสามอะมีเรียกสองวิ
ตัดหลัง ตัดหลัง
ถ้าถ้าจะให้เรียกตะโกนนะตะโกนดังๆอะ
มันทามมิ่งบูป่าวะ
ตะโกน
ย้ำไป
ทามมิ่ง
ดังๆเลยนะ
ย้ำ
บูอะ
เดี๋ยวดูกลางให้
อืมตะโกนดังๆเลยนะถ้าจะให้เรียกแบบตะโกนอะ
อืมดูว่า บนเคลียร์ไว้ได้
รีบไป
ไม่มีอะไรหรอ
จารีก็ได้นะพี่มีวงให้
รีมารีมารีมาก่อน
เทนขึ้นสามตัวสามตัวเหมือนเดิม
ล่างอย่างอยู่ล่าง
ที่ได้สูงมั่วไอ้ควาย
บนสาม
เฮ้ยเราดู
ได้นะล็อก
รอดูอยู่รอดู
บนสามบนสาม
โอ้เชื่อมันเห็น
รีบเคลียร์เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ขึ้นมาบนแล้ว มีเรียกให้อะ
บนสามอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ล่างเร็วเดี๋ยวเคลียร์ล่างเร็ว
บนได้เคลียร์ได้อยู่ เออบนเคลียร์ได้บนเคลียร์ได้
ยัดได้นะเล่นได้
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วล่างเคลียร์แล้วนะ
เสร็จแล้ว
ได้อยู่เคลียร์ได้เคลียร์ได้
ยันยันขึ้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 น
มาดีมาดีมา
มีวงให้
เรียกได้
โอ้โดนถ่ายละ
เฮ้ยโอ้
โอ้
ไม่ได้ว่ะ
เหี้ยโดนเทรนถ่าย
พี่ไม่อยู่นะเว้ยมา
ได้พี่มันเจ็บมันเจ็บ
มันมีแข่งแล้วนะเว้ยระวัง
ได้พี่
ไปไปรับบนเลยอะไรนะเดี๋ยวกลางของรับ
เทนซ้าย สาม รับไหวป่ะพี่เวฟสี่นะ
บนเคลียร์ไหวบนเคลียร์ไหวบน
ลงล่างเยอะอะลงล่างเยอะ มันเอียงลงอ่ะ
มันน่าจะเอาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาไอ้นี่ ไปละไปละ
รอเขาไอ้ภูมาขอบอกได้ปะ
อืมเดินมา
บอกซ้าย
ฟากเคลียร์เคลียร์ไปเลยได้ปะ
ไม่เห็นไหม
ตันตันให้ตันให้
เฮ้ยสวยตายปะ
อุ้ยเน็ตไหล
ตายแล้ว
อีกที
ไม่ตายวะ
โอ้เน็ตไหล
เรียกสามวิอะด้านบนอ่ะ
ฟิกสับละ
โอ้
เฮ้ยได้กลางวะ
โอ้ฟิกสับ
กลางได้ปะกลางได้ปะกลางได้ปะ
บนสามตัวบนสามตัวบนรับไหวบนรับไหวชิวๆเลย
อุ้ยเน็ตกดหยุดกดอยู่กันได้ปะกดอยู่กันได้ปะ
เจอ
อืมเดี๋ยวกดให้
โอ้โ
อ่ะ
รอ
หได้อยู่ออกได้อยู่
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คกูมีเรียกมาร์คกูมีเรียกให้เรียกปะ
ไม่กูออกกูออกกูออกอีกทางได้ได้กูออกได้
มันไปปิดนะ
สิบสิบวิเกิดนะเว้ยรอรอสิบวิก็ได้
ไม่มีใครมาปิดเลยมันอยู่บนฝั่งบนสี่แล้วก็ไอ้เหี้ยกัดกลับ
เดี๋ยวมัน สิบวิผมเกิดอ่ะวันนี้เราเกิด ค่อยเรียกกัน
อืม
ออกได้อยู่
ขอขอนาทีครึ่ง
สกัดยังมีแสงนะ
อะ
นานาทีครึ่ง กดเลยก็ได้ เน็ตเน็ตมาแล้ว
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
กูเรียกให้มา
ไม่ต้องอะกูออกได้
ตรงนี้ตรงนี้เยอะอะ
บนเคลียร์ไว้ได้แต่เว็บม่วง
มันกลับมารับเวฟวะ
เกิดละ
กลางเป็นแวนการ์ดเทรนขึ้นบนแล้วนะ
แต่แม่งเว็บม่วงว่ะ
กัดโผล่าง
ผมขึ้นบนเถอะ มันฟิกไปแล้วนะเว้ย
ไอ้สกัดเคลียร์ก่อนกูนะเว้ย
ฟิกไปแล้วนะเคนอ่ะผมไป
ไม่มีเรียกอะ
สกัดเคลียร์ก่อนนะ
เทนเจ็บเอาเทนให้ตายดิ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เทรนล้างเทรนล้าง เอาเอาเวฟก่อนก็ได้
ไม่ถึงว่าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอาเว็บก่อน
มีวงอยู่อะ
ไปนึงนะกูยิงไม่ถึงกูยิงไม่ถึง
สกัดหายวะ
ขอบอกเลยขอบอกเลย
มีเวฟมีเวฟต่อนะ
เออไม่มีแล้วมาทันมาทัน
เรียกหกวิ
เทนมันรีนะผมรอดูบน
สุดรวยว่ะเนี่ยเอารวยมา
กลางเว็บชน
ปล่อยฟ้าฟาร์มยาวเลย
อ่า
มีล้างนะล็อกขาก็มี
กลางสามตัวเอ้ยบนตัวเดียวบนตัวเดียว
อืม รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลย
ไม่เอียงไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหม
เอียงบน
อย่างขึ้นอย่างขึ้น ภูเล็กได้ครับภู
โอ้ ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
หยานมา
โอ้มือลั่นฟิก เทนถ่ายแล้ว
หยานตีเราด้วย
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยเทนแม่งรู้ได้ไงเนี่ย
น่าเสียก่อน โฟกัสเอลสูได้ปะ
ปล่อย ผมไม่มีอันตีเนาะไม่มีแค่ล็อกขา
บนสี่
มาไม่ได้วะ
เอ้ย เคลียร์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 กลางเลยนะเดี๋ยวเล่นล่าง
มันฟิกไผ่ไปแล้วนะเว้ย
เทนเจ็บเทนเจ็บ
บนสี่
บนลองกันได้นะบนลองกันได้ ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้
กลับมามีวงอยู่
ขึ้นมา
ตั้งเชนได้บ้างมา
มีวงมีวง
หยานเทนครึ่งหลอด
เดี๋ยววงให้
ดูดูกลางนะดูกลางมัน
ดูให้ดูให้
ได้ล่างได้ล่าง เรามาเล่นสกัดเราสกัดแม่งบางจัดเลย
เออ
เดี๋ยวพลาดเลยเกมก็ได้เล่นละ
ไม่มี
มันเพิ่งฟิกถ่ายไปอะ
สกัดพุ่มแท็บ
ล็อกขาสองวิล็อกขาสองวิเอลสูทำบนนะเว้ย
สกัดต้องเคลียร์ล่างนะ หยันนะหยัน
กูว่าน่าจะตายนะเหี้ย เหี้ยกาลี
ใจเย็นเลย
รับบนแปร
มีติ๊กจับนะ
รอดูอยู่ ตรงกลางรอดูนะ
เคเคกลางสามแล้วเดี๋ยวทำบนให้
บนไม่มีอะไรได้ล่างกลาง
มันจะเล่นล่างมันจะเล่นล่าง
เอียงล่างมันเอียงล่างมันเอียงล่าง
รอรอรอดูด้วย
ยังไปยังไปรับได้
เทนถ่ายละ
ยกยกคนไปดูล่างได้ปะ
อืมไปล่างอยู่ไปล่าง
เคลียร์ปล่อยต้องปล่อยเหรอ
เอียงเอียง เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นบน
อ่าปล่อยปล่อยปล่อย
เดี๋ยวกูเดินไม่โดน
กาลีกลับกลางแล้วนะ
เทรดป้อมเทรดป้อม
เรียกได้นะตรงนั้น
อย่าอันติ
เรียก
ต้องไปเล่นล่างอะดิ ไอ้เหี้ยมันเอาสุดเลยเหรอ
รับให้เดี๋ยวกลางรับให้
เจ็บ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 มันเจ็บหมดเลย
เจ็บว่ะ เดี๋ยวเราเรียกนะเดี๋ยวมีอะไรข้างล่าง
เออกาลีตัวเดียวนะ ป้ากูเรียกกลับนะ
มีบอกปะ
มี
เฮ้ยขออยู่ไปนึงวิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าบ้านกัน
เอลสูอยู่กลางนะ
วิ่งเข้าบ้านไปเลย ขอวิ่งเข้าบ้านกัน
วิ่งเลยวิ่งให้ไวเลย
โอ้แม่งแสงเลเซอร์มาละตรงกลาง
ไม่ ต้องออกแต่เลือดก่อนวะไม่งเอ้ยเดี๋ยวกำลังออก หยานแม่งรวย
ไม่ได้เข้าห้องสอบนาน
เดี๋ยวเราตามสองพันนะ ต้องหาเล่นบ้างอ่ะ
บีบบีบมันเล่นคืนหน่อยอ่ะเล่นเอาทีละตัวเอาที่เอาที่บอนนี่ล็อกแล้วก็ใส่หน่อยอ่ะ
อืม ใช่หาหารอจังหวะนี้
ไอ้ไอ้ภูมิอย่าไป
แต่มันไม่มีหรอก
ไปโดนเทนถ่ายมากมึงออก ลงได้ตลอดไงมันพยายามอย่าตายอ่ะ
ถ้าลองพี่ฟ้ามาลองไอ้นี่ไหมเล่นเล่นสกัดอ่ะตายแล้วเนี่ยเยอะ
ไม่ลองลองแบบก็ได้เอาวันเดอร์กับบอนนี่อะไปคู่กัน
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง เปิดคอมแป๊บนึง
เพราะทีนี้จังหวะไฟก็เรียกมาได้ตลอดไงเวลาทำเลนอะไร
เอาเอาเอายีน่าไปช่วยรับกลางกับลูอีอ่ะแล้วก็เดินไปอ่ะ
อืม
วันนี้มันคู่คู่กับวันเดอร์คู่กับไอ้เนี่ยไหวฝั่งนู้นนะแล้วให้ลูอีเรียกเล่นเหมือนที่พี่บอกตั้งแต่ต้นอ่ะตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเล่นอย่างนั้นไปเรื่อยปั่นประสาทแมปมันอ่ะ
อืม ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมไปกับวันเดอร์อะแล้วก็รอเรียกไฟไฟใหญ่เอายังไงมันก็ตามไม่ทันอยู่ละถ้าส่งคนมาเคลียร์คนมันน้อยเล่นได้เลยนะเว้ยถ้าเห็นแบบมันโผล่อะ
อืม
มาแล้วนะมาแล้วนะสกัดยังมีแข่งนะ
ได้ได้ยินไหม
ระวังมันเล่นให้เพื่อนก่อน
ได้ยินไหม
ขอวงหน่อยขอ
ลืมแล้วจะทำอะไรไปกลาง
ปล่อยอยู่นี่ปล่อยอยู่นี่ อืมเด็กยี่สิบสามวิ
ตัด
สกัดที่ซ้าย
เอ้ยมันจะเอากลาง
บีบซ้ายวะ
บีบกลางช่วยกันกันห้าก็ได้
เดี๋ยวรอเรียกได้ป่ะจะทำ
ไปอยู่ไป
ตั้งเคลียร์ได้กันเคลียร์ได้
บน
หยานไม่โผล่นะ
ยานโผล่บน
ทำล่างให้
เอาบอล
เฮ้ยบนระวังบนระวังไม่มีเรียกนะเว้ย
ยานตาย
ได้ปะ
เอ้ยมาวิ่งมา
เรียกได้ปะ
เจ๋ว
เอาวิ่งมาวิ่ง
ไม่มีนี่หว่าฟิกเกอร์ฟิกเกอร์อ่ะไม่ได้ไม่ได้
ต้องวิ่งว่ะ ไปก่อน
เดี๋ยวสปิดล่างให้
เอาเลยเอา
ไอ้เหี้ยแม่งบ้าอะไรไอ้เหี้ย
สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด
ให้เราเรา
มีเรียก
เราเรียกตรงนั้นได้ปะไปไปแง้มแง้มแง้มดูก่อนหน่อยแง้มดูก่อนหน่อย
ล่างล่างเต็มที่ ล่างเต็มที่กาลี
กลางเคลียร์ได้กาลีอยู่บน
และกลางกลาง
กลางสามตัว
สกัดอยู่บนสกัดอยู่บน
ไปอยู่ฟ้าไปรับอยู่ข้างล่าง
ยังอยู่ยังอยู่ฟิกแล้วฟิกแล้ว
ฟิกฟิก
สกัดมาปิดนะด้านหลังอะลอง
เฮ้ยเอาเอาล่างได้ปะ
เทนไม่มีฟิกนะเนี่ย
ออกมาก่อนก็ได้พี่เกิด
ดึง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 ก่อนไหม
โอเทนไม่ตายว่ะกูรีกูรีกูรี
โอ้
เรียกได้นะเว้ย
เออถอยเลยเยอะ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 
หยานมาหยานมา
โอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ทันปะ
รอดว่ะ
รีบเคลียร์ฮะ
ระวังหยานนะเว้ยมามันเมียนตื่น
มีเรียกอะ
ยี่สิบวิ
เล่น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 ได้ปะอยากเล่นว่ะ
เจ้าเลยเหรอ
เออเนี่ย
แล้วไม่ได้ว่ะพูดเทมังกรเดี๋ยวาปะ
รอรอรอ
เทก่อนนะ
อย่า
ผมเกิดอ่ะค่อยเล่นตอนผมเกิด
ต้องเทมังกรแล้ววะ
เปิดเลยเปิดเลย
ล่างห้าตัว
เทนจะเอียงมานะ
ดูกลางดูกลาง
ตัวเดียวเนี่ย
ต้องดูกลางด้วย
เฮ้ยเอาเอานี้เทนดิ
มีตัดเลือดนะ
เอ้ย เอ้ยนนท์เกิดแล้วนนท์เกิดแล้วนะหยานอยู่ล่างหยานอยู่ล่าง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
รับล่างให้ฝากรับล่างคนหนึ่งได้ไหม
เฮียรำคาญกาลีวะ
แต่เดี๋ยวรับเองผมรับเองล่าง
บนตัวเดียว
หยานอยู่ป่าแดงเรา
ยังหาหาเทสหน่อย
ดูดได้ปะ
เอลขวาเยอะนะ
ต้องเคลียร์กลางนะ
ดูอยู่
ตายนะ
เอ้ยลงนะไม่ลงมาเยอะนะ
ไปไม่ทันนะเว้ย
กูเรียกรวมกลางนะมาดูกลางนะ
กลางได้
ตาย
กลางกาลีเคลียร์ว่ะ
ถอยเลยถอยเลย
แล้วผมต้องขา
เทนครึ่งหลอด
ขาเทน
เห็นไหมกันบ้างกูมีวงให้ด้านหลังอะ
เทนเจ็บเทนเจ็บ
เทนพาสซีฟนะเว้ยเทนพาสซีฟไม่มีล้างนะเจ็ดวิ
ไม่ได้วะ
กูรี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 
รอรับอยู่
ไม่ถึงวะ
สวย
โอ้ย
คัมมิ่งวันเดอร์แล้วไอ้
ไอ้เหี้ย
โลดโลดโลด
สัตว์
ไม่ถึงวะ
สวยแล้วสวยแล้วรอดนะ
กลับทันด้วยแต่ไม่กลับไง
ไป
มาดีมาฮอป
ใครกลับฝากทำล่างไหมนะเออออฟเลยนะ
ผมเองผมผม
เรียกเจ็ดวิ
เดี๋ยวทำกลางให้ทำกลางให้สกัดยังไม่
กลางมีอีกเว็บ
เล่นกลางล่าง
แต่แต่ ยิงกลางแต่แต่เราเล่นบนนะเว้ยเนี่ยเว็บเนี่ยเว็บเนี่ย
หาหาเรียกเล่นได้นะ
อืม
เอาดิเล่นบนเลย
มีดาบแดงแล้วอ่ะจิ้มตายหมดอ่ะ
ไม่ได้ว่ะต้องเล่นกลางละกาลิเนี่ยน่า
กาลีเคลียร์ไปแล้ว
กาลี
รำคาญดิครับ
กลางมีอีกเวฟนะ
ไปละเรียกละ
หนึ่งหนึ่ง
มีอันตีอยู่มีอันตีอยู่
ใครอยากกลับบ่อบ่อมีด้านหลัง
เทนเจ็บนะเทนเจ็บนะ
เล่นล่างนี้ดูล่างหน่อยดูล่างหน่อยเกิดเจาะความได้
มีล้างป่ะมีล้างป่ะ
อืม
มีมีมี
ไม่มีไม่มีใครดูกลางอ่ะไม่มีเรียกด้วย
เยี่ยนี่ก็ตูมกูจังเลยเหี้ย
กลาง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 
รับให้
อ๋อกูเจ็บ
เล่นไปเล่นเลย
ออกเลยออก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 
เทนจะตายแล้ว
ไม่มีพาสซีฟ
ตันเทนให้
อุ้ย
ไม่เรียกร้องด้วยว่ะ
อุ้ยพี่เกอร์เอาบูผมเลยก็ได้นะ
เฮ้ยได้ดิออกมาก็จัดให้
ไอ้สกัดล็อกเกอร์นะ
เฮ้ย แถบแถบพุ่มหน้าพุ่มพุ่มจุดอะเห็นแบบแบบ
ฮะ
เยี่ยม
ใช่ป่าวะ
โอ้ดาเมจเผา
โอเมอาร์มแดง
ไม่อยู่ละ
ไม่ไม่ไม่เผาเผาป่าสเปลป่าเฮ้ยรอรอได้เดี๋ยวน่าจะได้ตัวหนึ่งนะตรงนี้รอเฮ้ยรอ
เอ้ยผมกลางมาเยอะระวังระวัง
แท็บแท็บเฮ้ยดูดูได้ปะ
ดูดูดูได้
สกัดเจ็บนวดนวดสกัดอยู่อะ
มันถอยกันหมดแล้ว
เข้าบนเว็บเข้ากลางเล่นเล่นกลางหมด
มีล้างปะ
ดูบนนะดูบนนะดูบนนะ
เอ้ยของก๊อตจะเกิดอะไอ้ไม่ใช่ก๊อตจะเกิด
สกัดกลางสกัดกลางนิดนึง
ใช่
โอ้ยต้นไถฮูกลับบ้านกันแล้วกลับบ้านแล้วเรียก
เทนฟิก
เอ้ยเจ็บนะ
ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียก
ไอ้สุดเจ็บ
เว้ย
ไม่เรียกไม่เรียก
กลับมาเอา object ได้นะ
เอาเอาของเลยเอามาเอามาเอามาได้อะ
เอาของ
มัน
เฮ้ย
เอาของก่อน
จะเทรด
มันมันแทงง่ายเราเราเราดูได้ปะ
มันแทงนะมันแทงมันแทงมันแทงหยานมาแล้วสกัดมาแล้ว
เทนครึ่งหลอด
ไอ้ล้างเจ็ดสิบ
เฮ้ยเล่นได้นะเล่นดูดูหน่อยดูหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยผมค้ำผมค้ำหลังอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
ดูอย่างดี
ตันตันสองให้อะ
แค่สองตรงนั้นแค่สอง
ๆกูฟรีกูฟรี
ซีซีหมดซีซีหมดซีซีหมด
เฮ้ยหลังตายหมดหลังตายหมด
อย่าล็อกชิวแล้วอย่าล็อกชิวแล้ว
โอเค
สวย
ตายชนะแล้วชนะ
เจ๊ตัวตัวเมนมาร์กเอ็นซีว่ะเยสเยสเยส
เอ้ยกูล็อก พาสซีฟว่ะ
มีวงมีวง
แทงป้อมไม่
เดี๋ยวมายิงไม่เข้าเลยสัตว์
เฮ้ยมีวงมีวงมีวงเข้าวงเข้าวงตรงนี้เข้าวงตรงนี้
ไอ้เหี้ยเทนภาพ
ทำแบบนั้น
โอ้ย อ๋ออยากเล่นกูก็ support ให้อ่ะเต็มที่อ่ะปากกูอะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทำเลยทำเลย
ไหววะไหวกับวันเดอร์วูแมนป่าวะ
อะไรเนี่ยโอเค
อ่า
มันมีช่วงที่แบบเออพวกเองไปเดินรวมกันอ่ะพอพอมันเดินรวมกันอ่ะเลน carry มันเล่นลำบากเว้ยมันมันต้องแยก
ไม่ไม่รู้อะพี่ผมติดไหลอะปิงสองร้อยเดินไม่ได้เลยอะ เดิน